เชิญท่าน ประเทืองมนตรีอภิปรายครับเชิญครับ
ท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา กระผม ขออภิปราย รายงานประจำปี 2567 ของกองทุนเพื่อความเสมอภาค ทางการศึกษา หรือกสศ. ที่จะตั้งขึ้นตามเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญมาตรา 54 เพื่อภารกิจสำคัญของชาติ ในการ ลด ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบริบทสถานการณ์ปัจจุบัน ที่เศรษฐกิจก็ชะลอตัว โครงสร้างประชากรก็มีปัญหา จากการที่ เด็กเกิดใหม่น้อยและ กำลังก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างแบบสุดๆภารกิจ ของกองทุนนี้จึงมีความสำคัญ เสมือนเดิมพันอนาคตของชาติ ท่านประธานครับ จากการที่ผมได้ศึกษารายงานของกสศ.มาแล้ว ก็มีความเห็นทั้ง ในเรื่องที่น่าชื่นชม เรื่องที่ควรปรับปรุง และข้อเสนอ ดังจะกล่าวดังต่อไปนี้ ในเรื่องที่น่าชื่นชม กับผมขอชื่นชม การทำงานของกสศ.และ ภาคีเครือข่าย ที่สร้างผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมหลายประการในช่วงตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่หน่วยงานนี้จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2562 ตัวอย่างเช่นโครงการ Thailand Zero Dropout ที่กสศ.ทำงานร่วมกับ 11 หน่วยงานระดับชาติ ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลเด็กและเยาวชนจนสามารถระบุตัวตนเด็ก ที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาและนำเด็กกลับเข้าสู่เส้นทางการศึกษาได้ถึง 340,082 คน รวมไปถึงโครงการครูรักถิ่น ที่ผลิตบัณฑิตในโครงการรุ่นแรกจำนวน 327 คน จนได้กลับไป บรรจุเป็นข้าราชการครู ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลจำนวน 285 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งนอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากได้เติมเต็มตำแหน่งครูที่ขาดแคลนแล้ว ยังได้แก้ปัญหาครูโยกย้ายบ่อยและสร้างครูของชุมชน ที่มีความเข้าใจในบริบทของท้องถิ่นได้อย่างดี และนอกจากนี้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพ ที่สร้างโอกาสทางการศึกษา ที่สูงกว่าภาคบังคับ ให้แก่นักเรียนยากจน โดยมุ่งเน้นศึกษาใน สาขาทางอาชีพอันเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานซึ่งช่วยให้เยาวชน สามารถมีงานทำหลังจากจบ จะได้เป็นการตัดวงจรความยากจน ข้ามรุ่นได้อย่างยั่งยืน ส่วนในเรื่องที่ควรปรับปรุง กระผมมีความเห็นว่า รายงานได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่านักเรียนยากจนที่จบม.3 ในปี 2563 มีเพียง ร้อยละ 13.49 เท่านั้น ที่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในปี 2567 กับผมจึงตั้งขอข้อสงสัยว่า แม้โครงการกองทุนเสมอภาคจะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ แต่กลไกและมาตรการสนับสนุน ของกสศ.ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะผลักดัน ให้นักเรียนกลุ่มเปราะบาง ก้าวข้ามรอยต่อการศึกษาได้ไปได้หรือไม่ อย่างไรก็ดี ในรายงานก็ได้ระบุว่ามีปัจจัย 4 ประการ ที่ส่งผลต่อปรากฏการณ์ดังกล่าวได้แก่ 1. การขาดแรงจูงใจและกรอบ แนวคิดแบบเติบโตของนักเรียน 2. ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าไม่ถึงข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งเงินทุนและโอกาส 3. ค่าครองชีพ ในการไปศึกษาณสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา 4. ค่าใช้จ่ายในระดับอุดมศึกษาอยู่ในระดับที่สูงมาก รายงานระบุต่อว่าจากปัจจัยดังกล่าวทำให้กสศ.ได้ไปร่วมมือกับสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือที่เราเรียกว่ากระทรวงอว. ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.เพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจนและยากจนพิเศษ ได้เข้าศึกษาต่อ ในส่วนตรงนี้ อยากให้คสศ.ชี้แจงให้ชัดเจนว่านักเรียนเหล่านั้นได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง มีการติดตามความเป็นอยู่นักเรียนหรือไม่ รวมไปถึงภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ของกสศ.ได้มีความพยายามในการกำหนดแนวทางหรือไม่ ที่จะส่งต่อโอกาสทางการศึกษา ไปยังระดับที่สูงขึ้น ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อจะได้อุดรอยรั่วไม่ทำให้ความพยายามในการสร้างโอกาสที่ผ่านมาต้องสูญเปล่าไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนในข้อเสนอแนะท่านประธานครับ ก็ผมอยากฝากให้กสศ มุ่งเป้าไปที่การอุดรอยรั่ว ช่วงรอยต่อไปสู่ระดับการศึกษาขั้นสูง กำหนดแนวทางประคับประคองนักเรียนยากจนเพื่อส่งต่อกล่าวคือ เป็นไปได้ไหม ที่ท่านจะ support เป็นพี่เลี้ยงและติดตาม ประคับประคองนักเรียนกลุ่มเหล่านี้ ตลอดกระบวนการตั้งแต่ การเลือกสายการเรียนการเตรียมตัวสอบไปจนถึงการสมัครเข้าศึกษาต่อ อย่างไรก็ดี ยังมีปัญหาที่กับผมเห็นว่าแม้ไม่ได้เกิดจากการทำงานของกสศโดยตรงแต่ก็มีต่อผลการทำงานซึ่งจริงๆแล้ว ได้นำเรียนท่านประธานเป็นข้อเสนอไปผ่านไปยังรัฐบาลในวันนี้ พูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องพูดต่อเสียเลยตรงนี้ดีกว่า ปัญหาที่ว่าก็คืองบประมาณและความยากจน กระผมเห็นพ้องรายงานของกส ที่ชี้เห็นว่างบประมาณที่จัดสรรเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาโดยตรง มีสัดส่วน ที่ค่อนข้างน้อย คือเพียง4%ของงบประมาณรายจ่ายด้านการศึกษา ทำให้กสศมีงบประมาณจำกัดแต่ต้องรับภาระถือว่าหนักอึ้ง รวมไปถึงการจัดสรรงบประมาณการศึกษารายหัวแบบทั่วหน้าซึ่งทำให้โรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลเสียเปรียบ ควรปรับเปลี่ยนไปสู่งบประมาณที่ อ้างอิงตามความจำเป็นและความขาดแคลน โดยนำปัจจัยความยากจนของนักเรียน ความทุรกันดารของพื้นที่และต้นทุนที่สูงกว่าของนักเรียนขนาดเล็กมาเป็นเกณฑ์ในการจัดสรร และที่สำคัญปัญหาความยากจนที่รุนแรง รายงานระบุว่าในปีการศึกษา 2567 เรามีนักเรียนยากจนพิเศษสูงถึง 3.34 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมานี่คือสัญญาณเตือนว่าภารกิจของกสศเพียงลำพังไม่อาจต้านปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศหรือไม่ ก่อนที่เราจะถึงปลายทางของรัฐสวัสดิการ ด้านการศึกษา รัฐบาลอาจต้องย้อนกลับมาแก้ที่ต้นทาง นั่นก็คือความยากจนและ ความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจให้สำเร็จในเบื้องต้นเสียก่อนเพื่อ ไม่ทำให้ทุกอย่างสายเกินไปขอบคุณมากครับท่านประธาน